สวัสดีค่ะ เจอกับคุณนูอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ <laughs> ถึงแม้ต้นข้าวจะห่างๆนิดๆนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนยังไม่ตกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว จริงๆแล้วความเป็นจริงเราจะต้องมองว่าตอนนี้อุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ การที่ครูนูขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะ ครูนูได้รู้ค่ะว่าการที่เราใช้โซเชียลนั้นจะทำยังไงนะคะ ระหว่างที่เราใช้โซเชียลในแต่ละวันนั้นหลายคนอาจจะ ใช้ไปแล้วอาจจะทำให้ตัวเองนะคะ เกิดสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเองได้นะคะ แล้ววันนี้เราจะสามารถใช้โซเชียลยังไงนะคะ พูดผิดพูดถูกบ้าง <laughs> ใช้โซเชียลยังไงให้มันเกิดประโยชน์และสามารถที่จะทำให้เราสำเร็จในชีวิตของเราได้นะคะ ทุกคนเห็นน้ำเต็มท้องทุ่งนาใช่ไหมคะ <laughs> คุณหนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่รักธรรมชาติมากๆเลย เราก็เลยเอาธรรมชาติมาส่งต่อให้กับทุกๆคนนะคะ แป๊บนึงนะคะ น้องหมานะคะ มาเล่นกันที่ไหนไปลูกไปไปไปอย่า ไปแล้วไปแล้วนะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้คุณนูนำ3เทคนิคมาฝากนะคะ ในการใช้โซเชียลยังไงนะคะ ให้คุณสำเร็จได้และมีความสุขนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้นะคะ เราเล่นเฟซหรือว่าเราเล่น โซเชียลนะคะ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มไหนนะคะ แล้วเราเล่นแล้วไม่เกิดประโยชน์กับตัวของเรานั้นนะคะ มันถือว่าเสียเปรียบมากๆเลยค่ะ ทั้งๆที่เรารู้นะคะว่ามันสามารถทำให้เรานะคะ ไปในด้านลบและก็ด้านบวกได้เลยนะคะ วันนี้แล้วเราจะทำยังไงเอ่ยที่จะทำให้เรานั้นนะคะ ใช้สิ่งที่เรามีนั้นนะคะ เพิ่มพลังให้กับตัวเราและพาเราไปสู่อนาคตที่ดีเยี่ยม เพราะว่าเรารู้นะคะว่า โลกออนไลน์ โลกแห่งโซเชียลนี้นะคะ มันจะช่วยให้คุณเป็นโลกอนาคตได้เลย ถ้าวันนี้เราได้มองการไกลว่าอนาคตของเรามันจะเป็นแบบไหนนะคะ มันเป็นสิ่งดีมากมายแค่ไหน ถ้าหากว่าเราสามารถใช้ประโยชน์ฟรีๆแบบนี้นะคะทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าในขั้นตอนต่อไปนะคะ เทคนิคแรกเลยนะคะ เทคนิคแรกที่จะสามารถช่วยให้คุณนั้นนะคะ ใช้โซเชียลอย่างเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถพาชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือเวลาที่เราเล่นโซเชียลนั้นนะคะ เราจะต้องมีสติตลอดเวลาค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณไม่มีสติในการเล่น จะสังเกตไหมคะว่าเวลาถึงแม้ว่าเราอาจจะกำลัง train ตัวเองอยู่ให้เป็นคนคิดบวกนะคะ แล้วเวลาที่เราไล่ feed Facebook ใช่ไหมคะ มันจะมีเรื่องราวลบๆเข้ามาให้เราค่ะ เหมือนกับว่ามันจะมาทดสอบคุณนะคะครูโนเองก็เคยเป็นค่ะ เวลาที่เรากำลังฝึกตัวเอง ฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวของเราเอง ให้มองแต่ด้านบวกนะคะ มันก็จะมีสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เหมือนกับว่าเป็นด้านลบอาจจะเป็นข่าวนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับโรคโควิดอะไรแบบนี้แหละค่ะ หรือว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับรัฐบาลนะคะ หรือว่าข่าวที่คุณเคยเสพมาเมื่อก่อน อย่างคุณนูเองก็จะเป็นคนที่เสพเรื่องราวเกี่ยวกับ การข่าวสดไทยรัฐอะไรแบบนี้ข่าวหนังสือพิมพ์เขาก็จะขายข่าวเกี่ยวกับลบๆใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเผลอนะคะเหมือนกับว่ามันเข้ามาให้เราเหมือนกับว่าถ้าเราสนใจเราก็จะสามารถเข้าไปได้ถ้าวันนี้เราไม่มีสตินะคะเรายังเข้าไปดูในสิ่งที่มันรู้ว่าเวลาเราเข้าไปดูแล้วมันทำให้เรามีอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวของเราเลยนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะครูนูไม่มีสติในการเสพเรื่องราวดีๆนะคะในการเล่นโซเชียลเวลาที่เราเล่นแล้วเราก็เห็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจส่วนใหญ่จะเป็นข่าวลบๆนะคะเราก็เข้าไปดูนะคะเวลาที่เราเข้าไปดูแล้วเราก็ใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกเข้าไปนะคะ ดังนั้นแล้วเหมือนกับว่าถ้าเราได้ใส่อารมณ์ความรู้สึกของเราไปกับเรื่องไหนนะคะมันจะทำให้คุณรู้ไว้เลยค่ะว่าชีวิตของคุณมันก็จะกลายเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่า พอได้เข้ามาอยู่บนโลกโซเชียลนะคะเราได้รู้เลยค่ะว่าสิ่งไหนที่เราได้ใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปนั้นนะคะมันจะมีโอกาสมากที่สุดเลยค่ะที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะคะเราจะต้องมีสติในการเสพอย่างมากเลยค่ะไม่ว่าวันนี้เรากำลังเทรนตัวเองได้ถึงขั้นไหนแล้วก็ตามนะคะคุณอย่าเผลอนะคะไปดูหรือว่าไปเสพในสิ่งที่มันดึงพลังของคุณได้เลยเพราะยิ่งแค่ไปดูแค่แป๊บเดียวนิดเดียวนะคะ มันก็สามารถที่จะฉุดความก้าวหน้าของคุณหรือว่าฉุดความฝันของคุณลงได้ค่ะจุดรั้งความสำเร็จของคุณได้แบบง่ายๆเลยนะคะ จงมีสติทุกครั้งที่เราเสพเรื่องราวต่างๆมากมายค่ะเพราะว่ามันมีทั้งทุกด้านนะคะที่จะมาเข้ามาให้เราได้เห็นค่ะเวลาที่เราเข้าไปใน YouTube เห็นไหมคะมันจะมีด้านบนจะเป็นข่าวเกี่ยวกับ เรื่องราวพัฒนาตนด้านล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับละครนะคะหรือว่าอาจจะแล้วอีกด้านนึงเขาก็จะแยกให้เราเลยใช่ไหมคะว่าอันนั้นเป็นข่าวการเมืองเป็นข่าวอาชญากรรมข่าวอะไรเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยากเข้าไปดูในสิ่งไหนก็ตามที่มันเป็นด้านลบนั้นนะคะจงใช้สติอย่าได้เข้าไปดูมันเด็ดขาดค่ะไม่งั้นแล้วคุณจะใช้โซเชียลแล้วไม่ได้ผลและทำให้ชีวิตของคุณไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ ข้อ2เลยนะคะ ต่อไปนี้การที่เราเสพโซเชียลนั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนมากๆเลยค่ะแต่นั่นมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราได้รู้ว่ามันทำให้เรามีสติเหมือนข้อหนึ่งค่ะไม่ว่าวันนี้คุณจะเสพแล้วคุณมีสติมากน้อยแค่ไหนเราสามารถฝึกฝนได้ค่ะถ้าหากวันนี้นะคะเราเสพแล้วนะคะเราไม่เห็นคนมากมายบางคนอาจจะ ได้ในสิ่งนั้นได้ในสิ่งนี้นะคะบางคนซื้อบ้านซื้อรถโพสต์อันได้เงินอย่างนั้นอย่างนี้นะคะบางคนมีความรู้สึกว่ามีแอบนิดๆนะคะที่ความรู้สึกว่ามันจะใช่หรือเปล่าโม้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะอวดหรือเปล่านะคะถ้าวันนี้เราเสพโซเชียลและอยากจะให้มันประสบความสำเร็จนั้นคุณจะต้องรู้จักยินดีกับความสุขของทุกคนค่ะไม่ว่าเวลาเขาโพสต์มันจะเป็นเรื่องที่แบบ จริงหรือไม่จริงเราไม่ต้องไปย้อนว่ามันจะจริงหรือเปล่ามันจะโม้หรือเปล่านะคะเพราะว่าเวลาที่เขาโพสต์เรื่องราวดีๆและเป็นเรื่องที่มันทำให้เราเองมีความสุขไปด้วยนะคะคุณจงยินดีกับทุกความสำเร็จทุกผลลัพธ์นะคะ หลายคนเวลาที่ตอนที่คุณนูเคย ยังไม่ได้รู้จักโลกโซเชียลยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เวลาเราเห็นใครโพสต์เงินหรือว่าโพสต์ว่าวันนี้ฉันซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะฉันไปเที่ยวที่นั่นที่นี่เราก็จะมีความรู้สึกว่าอวดหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ใช่หรือเปล่าสร้างภาพหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วพอได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ในจุดนี้นะคะได้มาอยู่ในโลกโซเชียลแห่งสังคมพลังบวกเราเลยได้รู้เลยค่ะว่าอ๋อจริงๆแล้วนะคะเวลาที่เขาโพสต์อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของความสุขนะคะเขาจะสร้างภาพแบบไหนก็ตามแต่ว่ามันเป็นการสร้างภาพแห่งความสุขนั้นเราจงยินดีและมีความสุขไปกับเขาค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันจะขจัดความอิจฉาออกไปจากใจคุณได้อย่างง่ายดายค่ะ การที่เรายินดีกับทุกความสำเร็จทุกผลลัพธ์นั้นนะคะไม่ว่าเขาจะโพสต์ในสิ่งดีจะเป็น เรื่องจริงจะเป็นเรื่องโกหกหรือว่ายังไงก็ตามเราไม่ต้องไปขุดคุย ขอแค่เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีความสุขแค่นี้เราก็จงภูมิใจและก็ยินดีไปกับเขานะคะ โลกโซเชียลมันทำให้คุณมองได้หลายด้านหลายมุมนะคะแต่เราจงเลือกมีสติมองไปในด้านบวกเท่านั้นนะคะมันจะทำให้คุณสามารถใช้โซเชียลได้อย่างสำเร็จและพาอนาคตไปสู่วันข้างหน้าที่ยิ่งใหญ่และภาคภูมิใจนะคะ มันทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงตัวของเราเองจากการที่เราเล่นโซเชียลนั่นเองค่ะค่ะแล้วก็เทคนิคที่3เลยนะคะวันนี้นะคะเวลาที่เราเล่นโซเชียลเราอยากที่จะสำเร็จใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเราจะต้องมาโฟกัสที่ตัวเราเป็นใหญ่ค่ะ แม้ว่าบางครั้งเราจะเห็นผู้คนมากมายใช่ไหมคะเราอาจจะไปสนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ลืมตัวเองไปหมดเลยนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากที่จะพัฒนาตัวเองโดยการใช้โลกโซเชียลนะคะให้เป็นประโยชน์คุณจะต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวคุณค่ะไม่ว่าคุณจะขึ้นมาอยู่บนโซเชียลในแบบไหนนะคะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์มาสร้างตัวตนนะคะคุณจงมาสังเกตตัวเองว่าฉันได้ขึ้นมาอยู่ในจุดนี้แล้วฉันได้ดีมากขึ้นแค่ไหนนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ดีขึ้นแค่ 1% หรือว่า 0.01% แล้วไม่รู้สึกภูมิใจหรือว่าไม่รู้สึกมีความสุขนะคะครูนูบอกได้เลยค่ะแค่คุณดีขึ้นกว่าเมื่อวานนั้นก็โคตรสุดยอดแล้วนะคะ ซึ่งหลายคนเวลาที่ขึ้นมานะคะมีความรู้สึกว่า เอาเวลานะไปโฟกัสเรื่องของคนอื่นมากกว่ามากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบวกหรือว่าเรื่องลบนะคะเรามักจะสนใจคนอื่นซะมากกว่านะคะดังนั้นวันนี้เราจงเล่นไปด้วยแล้วก็มาพัฒนาตัวของเราเองด้วยมันจะดีมากมายเลยนะคะโฟกัสที่ตัวเราค่ะเพราะว่าถึงแม้วันนี้นะคะ คุณจะไปสนใจคนอื่นมากมายเท่าไหร่นะคะคุณก็ไม่ต้องรู้เลยค่ะว่าก็ไม่มีใครมาสนใจอะไรเรานอกจากว่าตัวของเราเองเท่านั้นนะคะที่สนใจตัวของเราเองดังนั้นแล้วเราจงกลับมาพัฒนาตัวของเราเองให้ดียอดเยี่ยมเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นตัวอย่างให้กับผู้คนใกล้ตัวเรานะคะหรือว่าคนห่างไกลตัวเราก็ได้ขอเพียงแค่เรามาโฟกัสทำในสิ่งที่จะสามารถช่วยเป็นประโยชน์ให้กับสังคมและโลกใบนี้ดีกว่านะคะ การที่เราเล่นโซเชียลนั้นหลายคนนะคะติดกับดักมัวแต่ไปวุ่นวายไปตั้งข้อสงสัยไปตั้งข้อเปรียบเทียบอะไรมากมายให้กับผู้อื่นและก็กับตัวเรานะคะเวลาที่เราเล่นเห็นคนอื่นได้อันนั้นเห็นคนอื่นได้อันนี้นะคะเห็นเขาไปเที่ยวนู่นเห็นเขาไปเที่ยวนี่เราก็อยากจะไปบ้างนะคะดังนั้นแล้วถ้าเราเห็นโพสต์ไหนที่มันมีความสุขเราจงยินดีไปกับเขาค่ะและการที่เราจะ ใช้โซเชียลให้มีความสุขนั้นนะคะเวลาที่คุณจะโพสต์สิ่งไหนไปนะคะคุณจะต้องคิดก่อนนะคะต่อไปนี้เราจะต้องคิดก่อนนะคะไม่ใช่ว่า อยากโพสต์อะไรก็โพสต์นะคะเป็นสิ่งไหนที่ไม่ได้สนใจใครว่าจะได้รับประโยชน์อะไรหรือเปล่าหรือว่าสะใจฉันที่ฉันได้โพสต์อะไรไปแบบนี้นะคะเมื่อก่อนครูนูก็เคยเป็นค่ะแต่ว่าไม่ได้โพสต์ข้อความที่แบบว่าสะใจหรือว่าด่าใครนะคะแต่ส่วนใหญ่จะโพสต์เกี่ยวกับ เรื่องดราม่าแบบ สงสารคนนั้นสงสารคนนี้อะไรแบบนี้นะคะดังนั้นวันนี้เราได้รู้แล้วอย่าได้ไปโพสต์เรื่องราวที่มันทำให้คนอื่นกังวลสงสัยหรือว่าทำให้คนอื่นพลังตกไปด้วยนะคะก่อนที่เราจะโพสต์ข้อความอันไหนนะคะเราจะต้องดูก่อนว่าฉันสมควรที่จะโพสต์ไปหรือเปล่าแล้วเวลาที่ฉันโพสต์ไปแล้วนะคะ มันจะมีประโยชน์กับใครไหมมีประโยชน์กับตัวฉันหรือเปล่านะคะมันช่วยใครได้บ้างนะคะ เราจะสังเกตง่ายๆเลยนะคะว่ามีคนหลายกลุ่มที่เข้ามาอยู่บนโลกโซเชียลแล้วไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะเพราะว่าการที่เขาเสพและก็สร้างนะคะเป็นสิ่งที่ลบทั้งนั้นนะคะในเมื่อเราเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีโอกาสได้เรียนรู้ในเรื่องราวดีๆนะคะเราจงนำสิ่งที่เราได้รู้นี้แบ่งปันและแชร์มันออกไปค่ะ วันนี้นะคะครูนูก็นำมาฝาก3เทคนิคนะคะใครเข้ามาแล้วครูนูอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์นะคะเพราะว่าคอมเมนต์เดี๋ยวนี้จะไม่ขึ้นเครื่องที่เราไลฟ์เนาะจะเครื่องขึ้นอีกเครื่องนึงนะคะเดี๋ยวครูนูสรุปให้อีกทีนะคะ3เทคนิคใช้โซเชียลยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะ1เลยเราจะต้องมีสติตลอดเวลาค่ะทั้งเวลาที่เราเสพเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะเพราะว่ามันจะมีทั้งด้านลบด้านบวกนะคะ เวลาที่เราสังเกตง่ายๆนะคะอย่างเช่นเราอาจจะดู คลิปของโค้ชครูต่างๆนะคะใน YouTube หรือว่าใน Google หรือว่าในไหนก็ตามมันก็จะมีทั้งเรื่องลบเรื่องบวกขึ้นมาใช่ไหมคะไม่ว่าจะใน Facebook ก็ตามค่ะถ้าเราเผลอไปเสพเรื่องลบๆนะคะเรื่องราวที่คุณเสพมาบวกทั้งวันนั้นนะคะกับเรื่องราวลบๆที่คุณบวกเสพแค่นิดเดียวนะคะมันจะหักล้างกันไปเลยค่ะดังนั้นแล้วเราจง ตั้งสติของเรานะคะให้เสพแต่เรื่องบวกเท่านั้นนะคะค่ะและก็เทคนิคที่2เลยนะคะวันนี้การที่เราเสพโซเชียลนั้นนะคะมันก็จะมีทั้งเรื่องที่คนโพสต์เกี่ยวกับได้เงินเท่านั้นขายของได้เท่านี้นะคะแล้วก็ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่นะคะมันอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอวดหรือเปล่าโม้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะถ้าหากวันนี้เราเห็นเขาโพสต์ในเรื่องที่มีความสุขไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องบวกหรือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ ไม่ว่า <laughs> มันจะเป็นสิ่งจริงหรือไม่จริงคุณไม่ต้องไปขุดคุยคุณไม่ต้องไปสงสัยว่าอันนั้นมันจริงหรือเปล่าสร้างภาพหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราไม่ต้องไปสนใจเราแค่เห็นคนอื่นมีความสุขเราจงยินดีในความสุขของคนอื่นและยินดีทุกผลลัพธ์ของผู้อื่นนะคะมันจะทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่มีความแบบมุ่งมั่นและก็รู้ว่า คนหนึ่งทำได้โอ๊ยเขาไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ฉันก็อยากจะไปเหมือนกันเขาไปได้ฉันก็ไปได้เช่นกันนะคะจงยินดีเวลาที่เรายินดีแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขนะคะร่วมไปกันกับเขาและก็วันหนึ่งความสุขที่คุณ เสพมันนั้นนะคะมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะแล้วก็เทคนิคที่3เลยนะคะวันนี้การเล่นโซเชียลนั้นนะคะหลายคน เล่นเพื่อที่จะโฟกัสคนอื่นนะคะวันนี้เราจงเล่นเพื่อโฟกัสที่ตัวเราค่ะเราดูว่าเรามาอยู่ในโลกโซเชียลนะคะเราดีขึ้นยังไงเราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้แบบไหนนะคะเวลาที่เรารู้ว่าเราเสพ โซเชียลใช่ไหมคะไม่ว่าเราจะเสพในแพลตฟอร์มไหนใช่ไหมคะเราจงดูค่ะว่าคุณสามารถที่จะพัฒนาตัวของคุณเองได้แบบไหนบางคนอาจจะขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลแล้วนะคะและมีความรู้สึกว่าฉันไม่เห็นพัฒนาไปในแบบใดเลยดังนั้นต้องดูก่อนนะคะว่าที่คุณบอกว่าคุณไม่พัฒนาตัวเองนั้นคุณโฟกัสในด้านลบหรือว่าด้านบวกเพราะว่ามันมีเรื่องราวทั้งลบทั้งบวกให้คุณได้เสพนะคะวันนี้เราได้ขึ้นมาจุดนี้แล้วเราจะต้องโฟกัสพัฒนาตัวของเราเองให้ดีที่สุดเพื่อที่จะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับผู้คนอีกต่อไปนะคะเพราะว่ามีหลายคนที่เขาอยากจะพัฒนาตัวเองแต่เขาอาจจะยังไม่มีต้นแบบยังไม่มีแรงบันดาลใจวันนี้เราจงขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะคะ มาโฟกัสในการพัฒนาตัวของเราแค่ดีขึ้น 1% นะคะคุณก็ยอดเยี่ยมและโคตรสุดยอดที่สุดเลยค่ะบางคนอาจจะคิดว่าฉันยังไม่ดีขึ้นเลยถ้าคุณคิดแบบนี้คุณลองมองกลับไปเมื่อวานว่าคุณเป็นแบบไหนและวันนี้คุณได้ดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะคุณหัวเชื่อว่าทุกคนจะพัฒนาตัวเองในด้านดีแน่นอนถ้าหากว่าคุณเสพและสร้างแต่สิ่งที่ดีนะคะถ้าคุณจะสร้างภาพบนโลกออนไลน์ก็จงสร้างภาพแต่สิ่งที่ดีเป็นต้นแบบให้กับผู้คนเท่านั้นนะคะอย่าได้สร้างภาพที่มันทำให้คนอื่น มีความกังวลสงสัยไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายๆเลยนะคะเวลาที่เราจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะคะใครหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเบื่อโลกออนไลน์นะคะไม่อยากจะขึ้นมาบนโลกโซเชียลเพราะมีแต่สิ่งที่ทำให้ไม่สร้างสรรค์นะคะแต่จริงๆแล้วถ้าเรารู้เรามีสติในการเสพโซเชียลนั้นมันจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นและพัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมและก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นต้นแบบที่ดีให้กับผู้คนมากมายได้อย่างแน่นอนเลยค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาชมสดและก็ย้อนหลังนะคะครูนูก็เป็นคนหนึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจะขอเป็นแสงสว่างอีกดวงหนึ่งนะคะให้กับโลกใบนี้นะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูทั้งคนที่ชมย้อนหลังด้วยนะคะฝากติดตามเพจครูนูนะคะได้ที่ช่องนี้นะคะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะรักและขอบคุณโลกออนไลน์รักและขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะแล้วก็รักและขอบคุณ แฟนเพจทุกคนนะคะทุกคนที่ เข้ามาชมครูนูนะคะทั้งสดและย้อนหลังขอบคุณท้องทุ่งนาแห่งนี้ขอบคุณต้นหญ้าขอบคุณต้นข้าวเห็นไหมคะครูนูก็เป็นคนหนึ่งขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วรู้สำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ รักนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ